สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
เมื่อช่วงที่แล้วสาวๆและฟิลได้แวะมาดูเหล่าคุณแม่ บ้านผารังหมี ทอผ้า ทอเสื่อกก ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของบ้านผารังหมี จังหวัดพิษณุโลก ถึงแม้จะไม่ได้ลองลงมือทำกับคุณแม่ แต่ปิงปองได้ทานินิวแข่งกันแต่งตัว จากผลิตภัณฑ์ภายในหมู่บ้าน มาดูกันสิว่าสาวๆจะทำชุดออกมาได้สวยเลิศชัดขนาดไหน
เอาวันนี้ก็สนุกมากๆนะคะ ได้มาเรียนรู้วิธีการทอเสื่อโกก แล้วก็การทอผ้าจากแม่ๆนะคะ
จริง
สนุกมากนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อยากให้แม่ๆเนี่ยฝากร้านกันนิดนึงเผื่อมีแบบท่านผู้ชมที่แบบอยากจะสนใจซื้อเสื่อโกก แล้วก็ผ้าทอมืออย่างเงี้ยค่ะแม่ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ร้านบ้านผารังหมีน่าอยู่ค่ะก็จะมีขายใน Shopee แล้วก็ เพจผารังหมีน่าอยู่ค่ะ
รอหาซื้อได้ง่ายๆเลยเนาะแม่เนาะ
ได้เลยส่งถึงที่
อ่ะ ได้
Shopee ขายส่งถึงที่
ได้ส่งถึงที่นะ
จ้ะส่งเคอรี่ถึงที่ถึงบ้าน
อ่า เลิศ อ่าอ่านั้นก่อนจะไปคนน่ะมันไม่ยอมซื้อถ้าเราไม่เป็นนางแบบให้เขาเห็นทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามพอสอ่ะ
เยี่ยมจริงๆ
และความสนุกของบ้านผารังหมียังไม่จบลง คุณแม่สุดใจจะพาสองสาวและน้องฟิลไปทำซาลาเปาไส้มะม่วง สูตรเด็ดที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น รับรองว่าสองสาวและฟิลจะต้องยังไม่เคยทานอย่างแน่นอน
นะคะ
สวัสดี
ไหว้แม่จ้า ไหว้จ้า
ไส้มะม่วงเอามะม่วงมาทำเป็นไส้ซาลาเปานี่ค่ะแม่
ค่ะชื่อ
อรุณภาอาจปานะคะ
แม่ลุงนภาอาจปาค่ะก็เป็นประธานกลุ่มแปรรูปมะม่วงบ้านคลองซับรังนะคะนี้พี่แดงนะคะทองสุขกรมนนะคะ
จ้าแม่
จะมาทำ
ก็เป็นรองประธานก็วันนี้ก็จะเป็นผู้มาสาธิตการทำ เนื้อซาลาเปานะคะไส้มะม่วง
ได้แม่
เนื้อ
ค่ะ
อันนี้คือไส้ใช่ไหมคะแม่
ซาลาเปา ไส้
ค่ะนี่คือไส้
อ่า
ไส้กลมๆ
มันทำยังไงแม่ก่อนจะเป็นอันนั้นคือไส้มะม่วงที่แม่บอกแต่มันทำมันยังไงถึงจะมาเป็นแบบนี้อ่ะ
ต้องนำมะม่วงสุกค่ะเอาไปกวน
อ่ามะม่วงสุก
เอาไปกวนให้มันแห้งเลยค่ะ
อ๋อ เอ้าก็เหมือนเราทำ
เหมือน
มะม่วงกวน
มะม่วงกวนป่ะ
มะม่วงกวนที่เขาทำเหมือนจะเป็นแผ่นเนาะ
จ้า
ในในส่วนของสูตรไส้ซาลาเปานี้ก็จะ
จ้า
ทำให้มันเป็นเนื้อ
อื
ล้วนๆเลยก็คือกวนให้แห้ง
ม
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะชิม
ชิมได้ค่ะ
กินได้
ขอชิมตอนที่มันยังไม่เป็นโอ้เย็นๆด้วยนะเนี่ยอืม อ๋ออืม
อะอะไรของมึงเนี่ย
เป็นอย่างนี้ไส้มันจะเหมือนอย่างนี้สมมติมะม่วงกวนอ่ะคือทองม้วนกรอบๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเหมือนทองม้วนสดอ่ะมันจะมีความนิ่มๆมันจะมีความแต่หอมเหมือนกับทองม้วนอะไรอย่างนั้นอ่ะเออเทียบเทียบให้ดู
เออ อ่า
นี้คือแป้งสาลีนะคะเราผสมอ่าส่วนที่แห้งก่อน
อ้าว อ่าทำของแห้งก่อนแป้งสาลีปุ๊บ
ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ
จ้ะแม่ก็คือคล้ายๆกับการทำซาลาเปาจริงๆเลยปะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อ่าอันนี้จะเป็นเกลือป่นนะคะ
จ้ะแม่
ใส่ อันนี้ผงฟูค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะมาผสมอ่าน้ำใบเตยนะคะกับยีสต์นะคะ
แล้วก็กวนซะ จ้า
นวดนวดนวด
ไปจ้ะนวด
เข้ากัน
วุ้แต่สีสวยเนอะแม่ใส่สีอะไรเออย้อมผ้าไหม
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> สีผสมอาหารค่ะ อ่า ตามด้วยนมจืดนะคะ
นะนมเหรอ
นมจืด
พอไหม เอาของน้องเขาไหมน้องปิงปองมี
อันนั้นมันรสเปรี้ยวค่ะ
มีไหมคะ
จ้าอันนี้คือ
ใช้ไม่ได้
บูดเลยจ้ากินไม่ได้จ้าซาลาเปาอ่ะนั่นอะไรแม่
น้ำมันพืชค่ะ
อ๋อใส่ด้วยเหรอ
น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ
อ๋อน้ำมันเหมือนน้ำมันเราผัดกับข้าวนะ
ใช่ค่ะ
แม่นวดลีลาอย่างนี้แล้วคนกินน่ะมันจะได้ยังไงอ้าวไปเต๊ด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  แม่ไม่เอาด้วยเลย
ดูง่ายๆใช่ไหมล่ะ วิธีการทำซาลาเปาไส้มะม่วง บอกเลยว่าสาวๆของเราและหนุ่มฟิลตั้งใจทำกันมาก พอนวดๆจนได้ที่ก็มาใส่ถุงเอาไว้ เพื่อให้ชีสได้ทำงานอย่างเต็มที่ จะออกมาเป็นยังไง ต้องรอดูกันนะ
มานี่แม่
จังใดจังใดไม่จังใด
จังใด จังใดจังใด ดูเด้อดูเอาเด้อนี่
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เบิ่งดู สิเบิ่ง
นี่เด้อ
เออ
นี่เด้อทำงี้ปุ๊บงี้ปุ๊บ
อ่าได้ควันมันน่ะ
งี้ปุ๊บ
ได้ควรมันนะ
งี้ปุ๊บ
โอ้ยมือ
ลองใส่
นี่
ฉันงามๆเลย
แตกเด้อ
แม่นอยู่บอมะม่วงนี่เห็นบอมะม่วงเบาแม่นี่ หูจักบอนี่
ว้าว
หนึ่งเสร็จแล
เป็น้ไงล่ะ
วก็น่ากินนะมันดูแบบดูดีดูเหมือนซาลาเปาแต่ไส้เป็นมะม่วงอ่ะกินเลย
น่ากิน
อ่ะ
จ้าฟิล
ขออนุญาตหยิบเลยนะคะ
เชิญ
จัดการ
ครับ
เชิญค่ะ
อร่อยอร่อย
เป็นไงล่ะเอามะม่วงกวนมาใส่เป็นไส้อะ
อืม
เนื้อก็นุ่มไส้ก็อร่อย
เออไส้มันก็จะแบบเหมือนไส้ทั่วไปนะแต่ว่ามันมีรสชาติของมะม่วงที่สดชื่นเปรี้ยวๆอ่ะ
อืมเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยอร่อย
อืม อืม
อย่าเดี๋ยวติดคอ ต้องกินน้ำมะม่วงไป
ไหนล่ะนี่มันคงจะเป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านแม่เหรอเนี่ย
ใช่แล้วมีทั้งน้ำมีทั้งเนื้อ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยอันนี้แยมเหรอไม่ใช่
เป็นน้ำมะม่วงเข้มข้นค่ะ ตัวนี้มันไปทำได้หลายเมนูค่ะ
อ๋อ
จ้า
อันนี้ไปผสมน้ำโซดาน้ำแข็ง
อ๋อก็เป็นเหมือนหัวเชื้อ
มะม่วง มะม่วงนี่ลูกเล็กมาก
น้ำมะปราง
แม่แล้วมะปรางกับมะยงชิดต่างกันยังไง
มะปรางพื้นบ้านจะลูกเล็กกว่า ถ้ามะยงชิดก็จะ
กลัวติดคอต้องกินน้ำมะม่วงไปเลย
ลูกใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือมะยงชิด
เสียงเปิดต้องแบบดัง
อาชิมสิจ้าฟิลว่าเป็นยังไง
เป็นไง
ขนาดนั้นเลยเหรอยังไม่เข้าไปในคอเลยอ้าแล้วเหรอโอ้ย
สดชื่น ยังยังอมไว้ก่อน
อ่ะลองโอ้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 
อืมก็คือน้ำมะม่วงอะมะม่วงเลยมะม่วงแบบเวลาที่แบบเราเรากินมะม่วงเข้าไปแล้วเรา จี๊ดจี๊ดเอาเนื้อกับน้ำแยกกันอย่างเงี้ยถ้าคนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะกินน้ำมะม่วงของแม่อยากจะกินซาลาเปาอยากจะมาเที่ยวชมหมู่บ้านแม่แม่มายังไงล่ะติดต่อยังไงคะ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ห้า หนึ่ง หก ค่ะ
รับได้หมดเลยแม้ไม่ว่าจะมาเป็นครอบครัวหรือว่าจะมาเป็นหมู่คณะรถทัวร์มาดูเออได้ไหม
ดูงานอะไรอย่างเงี้ย
ดูงานนั่นแหละรับค่ะก็มาบ่อยมาประจำค่ะ
อืม
หรือไม่ก็ติดต่อมาทางเพจ
น้องก็
กลุ่มแปรรูปมะม่วงบ้านคลองซับรัง หรือว่าเพจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองซับรัง
เนาะมาเที่ยวมาดูมาชมเนาะแล้วอยู่ได้ทั้งวันเลยนะแม่เนาะที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะสำหรับความสนุกของรายการเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่จะพาฝอของเราไปเที่ยวด้วยเนี่ยอีกมากมายเพราะฉะนั้นเรารีบไปกันเถอะเพราะเดี๋ยวมันจะเย็นนะคะ
อ่ะ ได้จ้าแม่แม่ขอบคุณนะคะเอาไปกินด้วยเอาไปกินด้วยนี่
สวัสดีครับครับ
อ่าหยิบไปเลยค่ะ
เสบียง
ได้เที่ยวชมวัฒนธรรมของบ้านผารังหมีกันอย่างจุใจ ทั้งเดินขึ้นบันไดสวรรค์ทำข้าวต้มแดก ดูทอผ้า ทอเสื่อ และปิดท้ายด้วยการทำซาลาเปาไส้มะม่วง แต่กิจกรรมของเราในวันนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอก เพราะช่วงต่อไปเราจะพาทั้งสองสาวกับหนุ่มฟิลไปรู้จักกับส้มซ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จักก็ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า